สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่ตุ๊ค่ะ รู้จักพระเจ้ามาประมาณหกปีค่ะ ตอนนั้นมันเหมือนเครียดตลอด เครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอย่างนั้นนะเรื่องห่วงลูกเรื่องเงินทองไม่พอใช้ อะไรอย่างนั้นนะแบบนั้นนะคะ รักลูกคือลูกเหมือนลูกก็แต่งงานเขาก็เหมือนอยากไปลงทุน ทำโน่นทำนี่เขาก็เอาบ้านไปเข้าอะไร เอาบ้านแม่ไปเข้าที่ไปเข้าเขาไปจำนองเขาก็ส่งดีตลอดอยู่สองปี สองปีหนักเข้าเขาก็ไม่ไหวเขาไม่ไหวเขาก็ไม่มาบอกแม่ เขาก็ไม่มาบอกแล้วเขาก็มีหนังสือมาหนังสือมาที่บ้านแม่จนเขา หมายศาลมา ก็กลายเป็นบังคับคดี พอรู้จักพระเจ้าก็ดีขึ้นค่ะบ้านที่อยู่ก็เหมือน โดนบังคับคดีมันก็เหมือนรอดรอดมาได้อะค่ะ รอดหมด มันบอกไม่ถูกนะมันเหมือนเราไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่าน คือหายเครียดไปเลยอะค่ะ ใครพูดอะไรก็เหมือนไม่โกรธไม่อะไรละใจใจดีขึ้นว่างั้นเถอะ ไม่โกรธไม่อะไรไม่ว่าใครคือจิตใจไม่ค่อยฟุ้งซ่าน สงบ เยือกเย็นลงค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรับเชื่อพระเจ้าค่ะแล้วก็จะชีวิตก็จะดีขึ้น